สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหกระชับมิตรหรือว่ากระชากมิตรกันแน่นะครับเอริกเทนฮากเนี่ยถึงกับบ่นถึงกับโวยเลยนะครับบอกว่าตราหมีเนี่ยเล่นแรงนะครับเสี่ยงอาการบาดเจ็บนะครับเอริกเทนฮากครับผมนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแสดงความไม่พอใจกับการเล่นที่ดุดันของตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับซึ่งจะทำให้เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เพิ่งถูกตราหมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเอาชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดอุ่นเครื่องที่นอร์เวย์เมื่อคืนนี้ครับซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของพวกเขาในช่วงปรีซีซั่นด้วยสำหรับแมนยูนะฮะ เจ้าเฟลิกซ์ครับเป็นผู้ทำประตูโทในเกมดังกล่าวหลังเคยยิงปลิดชีพแมนยูครับถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาด้วยนะครับแม้ว่าเกมเนี่ยจะเป็นนัดกระชับมิตรแต่ก็มีการประทะที่รุนแรงกันหลายครั้งจนเกือบจะมีการวางมวยกันกลางสนามแต่เป็นนักเตะของแมนยูอย่างเฟรดเนี่ยที่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมนี้นะครับส่วนทางด้านของเอริกเทนฮากเองครับดูจะไม่พอใจกับการเล่นของตราหมีแอตเลติโกมาดริดสักเท่าไหร่โดยกล่าวว่าการประทะบางจังหวะในเกมนี้เนี่ยก็ออกจะรุนแรงเกินไปจนเสี่ยงอาการบาดเจ็บนะครับเขาบอกว่าผมชอบการแข่งขันนะแต่มันก็ต้องมาพร้อมกับความเคารพด้วยเขากล่าวตามการรายงานของ The Mirror นะครับผม ผมไม่อยากให้มีการบาดเจ็บด้วยนั่นคือเหตุผลที่เราเนี่ยต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันผมเห็นการประทะบางจังหวะที่มันออกจะรุนแรงเกินไปหน่อยนะครับบางทีก็กลัวนักเตะจะเจ็บอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้โหเมื่อคืนก็จะมีลูกหนักลูกแรงกันหน่อยนะครับสำหรับตราหมีแอตเลติโกมาดริดกับแมนยูเมื่อคืนนะครับถือว่าก็หนักเอาการอยู่สำหรับเกมเมื่อคืนแต่มีประตูเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยสำหรับข่าวนี้นะฮะขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายครับสวีดัสสวัสดีครับ